สวัสดีค่ะ วันนี้เทียนะคะ ก็จะพาทุกคนไปปลูกต้นมะลิกันค่ะ ดอกมันเยอะมากทั้งหอมนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือดอกมะลินะคะ บานเลยอ่ะค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะต้นอันนี้ต้นมะลิกะต้นละเก้าสิบนะคะทุกคนซื้อจากที่วัดหลักสี่บ้านแพ้วนะคะฮะ เดี๋ยววันนี้เทียก็จะพาทุกคนมาปลูกนะคะ เพราะว่าดอกมันเยอะทั้งหอม และเทียก็ชอบมากเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เทียก็เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เทียก็จะเริ่มปลูกกันเลย ตอนนี้ค่ะ เทียก็กำลังตัดถุงอยู่นะคะ ดูเลย คน เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะคะในนี้ เดี๋ยว ทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราต้องใช้สาลืหดหดไว้นะคะ เพราะว่าจะได้เอาต้นมันมาใส่ดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะเชก็กำลังใส่ ต้นมะลิอยู่นะคะ ดูสิ ไม่ยากนะคะ อุ๊ย เลอะเลย คน ตอนนี้นะคะเธอก็เริ่ม ใส่ไปแล้วนะคะ แต่ใส่ยังไม่เสร็จ
อ่าเอาออกมาเดี๋ยวเราใส่ดินเข้าไป
เดี๋ยวเธอก็จะเอาออกนะ
อ่าทีนี้เอาตักตักดินใส่แล้วตักดินใส่
โอเค ฉันใช้มือเลย ทุกคนเทียนเทียนใช้ที่ขุด ไม่ได้เลยอ่ะดูดิ น้อยกว่ากำมือเทียนอีกอ่ะ ดูดิ ประมาณเนี้ย อันนี้คือหนึ่งกำมือเทียนนะคะ
อ่ะตักเลย
ฉันขออันนี้ดีกว่า ฉันขอที่ขุด
ตักได้ปะ
ทุกคน เทียนว่าหมดหมดในนี้เลยมั้ย ตอนนี้ค่ะแล้วก็เริ่มใส่เสร็จแล้วนะคะ ไปเลย ดูสิ ง่ายมากไม่ยากนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเธอก็จะโรยตรงนี้มากโอ๊ย ทุกคน ผมเข้าตาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเทียก็ใส่ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยากเลยเดี๋ยวเทียก็จะรดน้ำให้มันชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็ชุ่มฉ่ำแล้ว ตรงนี้นิดนึง มันไม่ชุ่มเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะไม่ยากเลย ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืม อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเทียนอ่ะก็จะมาให้ทุกคนดูตอนมันออกดอกเยอะๆๆเลยนะคะ และทุกคนอ่ะก็ห้ามลืมเลยนะคะฮะ อืม ได้ไม่ยาก ดูสิไม่ยากเลย แป๊บเดียวเสร็จ เห็นไหม คนไม่ยากเลยนะคะ ชอบคลิปนี้กันไหมคะ
พูดซ้ำ